ยินดีกับทางด้านของเสกสรรด้วยครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ก่อนชก
อืม
วันนี้เป็นไงบ้าง วางแผนยังไงบ้าง
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เอ่อพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับ
อืม อืมอืม อืม
ครับ วันนี้ก่อนชกวางแผนยังไง
ก็วางแผนก็เหมือนเดิมครับ เดินบู๊ดุดันเหมือนเดิมครับผม
อือหือ ก็มั่นมั่นใจในร่างกายของตัวเองว่างั้นเถอะ
ครับก็เราสไตล์นี้อยู่แล้วครับก็เราชอบแบบเดินบู๊เดินชวนแลกอยู่แล้วครับผม
แต่วันนี้สังเกตดูว่าเสกสรรมีมีศอกพยายามจะใช้ศอกให้มากขึ้น
ครับ ครับผมก็ลูกนี้ก็ซ้อมมาครับเอ่อศอกกลับอะครับผม
อ่าฮะ
ก็ก็มีศอกกลับแล้วก็ศอกข้างหน้าบ้างศอกกลับบ้างครับ ก็ซ้อมมาด้วยครับลูกนี้ครับ
คู่ต่อสู้แตกตั้งแต่ยกแรกเลย
ใช่ครับผม
นะฮะศอกของเราสิ
ใช่เอ่อศอกกลับอะครับผม
อ่าฮะโชกออกไปแตกเลยตอนนั้น
ครับผม
ตอนที่คู่ต่อสู้แตกรู้สึกไงบ้าง
ก็เห็นคู่คู่ต่อสู้แต่ก็เห็นเลือดเขาเยอะเหมือนกันครับ
อืม
คิดว่าอ่าก็คิดว่าแบบนี้ก็บู๊เหมือนบู๊ไปครับพยายามฟันศอกแล้วก็เปิดแผลอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ
ครับ ก็เห็นจุดอ่อนจุดอ่อนของเขาแล้วครับผม
โอ้โหเรียกว่าหน้าเขาแดงแดงไปเรื่อยๆเลยคิดว่ากรรมการน่าจะจับได้ยัง
เอ่อเอ่อยังครับตอนนั้นแต่ว่ายกยกสองอะ
อืม
เราเราก็แบบย้ำศอกไปอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ
ก็เลือดเขาออกเยอะกรรมการเลยแบบจับดูครับผม
อืม
อืมแล้วตอน
อาวุธของเขาเป็นไงแรงไหม
แรงครับยกแรกๆเขาเตะขาแรงมากครับผม
โอ้เขาโดนเตะขาบ่อยมากปักปักปักแล้วเป็นไงโดนโดนเตะเจอยางไป
เราครับเราก็มี มี ก็มีสะดุ้งเหมือนกันครับ แต่ว่าทนได้ครับผม
ชินละ
ครับชินแล้วครับผม
คือเขามาเตะเจาะยางแทบจะทั้งยกเลยนะ
ใช่ครับผมยกยกแรกเขาเขาเขาก็รู้จุดอ่อนของเราอะครับผม
อืมแต่แต่เราไม่ค่อยออกอาการเท่าไหร่นะแค่ล้มนิดหน่อย
อ่าเขาก็รู้จุดอ่อน ครับผม ใช่ครับผม
เจ็บไหม
จี๊ดจี๊ดครับผม
เจ็บเจ็บอ๋อไม่เท่าไหร่อ่ะ
ครับผม
อ๋อแล้วก็อาวุธอื่นเขามีอะไรที่น่าวิตกไหมไม่มีนะ
อ่าครับผมเอ่ออาวุธอื่นของเขาว่าตอนนี้เขายังยังไม่แบบแบบจะแจ้งครับออกออกยังไม่จะแจ้งมีมีแต่เตะขาที่ว่าโอเคอยู่ครับ
เหรอ เออเออไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สบายที่สุดว่าเนี่ยสามไฟต์ที่ทกชกวันเนี่ย
อืม
ใช่ครับเอ่อไฟต์นี้ถือว่าเจ็บตัวน้อยที่สุดครับผม
อ๋อเจ็บตัวน้อยที่สุดเนี่ย
ครับถือว่าถือว่าเอ่อถามว่าสบายไหมมันมันก็ไม่สบายครับ
อ่า
เพราะเราเป็นนักสู้ขึ้นไปต่อยมันมันก็ไม่
อ่า
ไม่ได้สบายแต่ว่า ถือว่าไฟต์นี้ถือว่าโอเคถือว่าเจ็บตัวไม่เยอะครับ
เออคืออีกสามอาทิตย์ต่อยได้อีกเนี่ย
อืม
อ่าน่าจะยังก่อนครับผม
พูดอย่างนี้
แล้วเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ที่ได้โบนัสด้วยสามแสนสามแสนห้า
ครับ ครับผมก็
นี่ได้ได้ได้โบนัสมากี่กี่กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สามไฟต์ครับผม
สามไฟต์ซ้อนเลย
ครับก็ดีใจครับที่ว่าทำแฮตทริกได้ครับผม
แฮตทริก
อ๋อให้ติด
ครับผม
ตอนนี้หวังถึงวันใหญ่ยัง
ต้อง
ก็ อืมผมได้หมดครับอยู่ที่เอ่อผู้ใหญ่ครับผมอยู่ที่ผู้ใหญ่ก็อยู่ที่ลูกลูกเอ่อหัวหน้าค่ายของผมคนลูกพี่เอ่อลูกพี่สะสมหมายครับแล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับอยู่ที่ท่านผู้ใหญ่ครับ
อืมครับผมนะแฟนคลับของเสกสรรเยอะมากให้กำลังใจนะฮะวันนี้อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองก็ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยครับที่แบบเชียร์ที่ถึงขอบสนามแล้วก็เชียร์อยู่ทางบ้าน แล้วก็พี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศครับ ที่ว่าตามเชียร์ชื่นชอบในการชกของผม ผมก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณคุณบอสชาตรีศิษย์ยอดธงขอบคุณลูกพี่สสมัยแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่แล้วก็ทีมงาน ONE ครับ ONE ลุมพินีทุกคนครับขอบคุณที่สนับสนุนผมครับ
โอเคโอเคครับ